สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน อาราธนาศีล สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ก่อนจะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นเป็นพิธีถวายปัจจัยกองบุญบูชาข้าวพระ และทางด้านกัลยาณมิตรสุภัค ดูเชอมัง และกัลยาณมิตรบุญจิตสุทธิเทพ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าส่วนประธานกล่าวคำถวายกองบุญทรัพย์อนันต์ได้แก่กัลยาณมิตรมิน กัลยาณมิตรเกษรโฮออง นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชและกล่าวคำถวายภัตตาหาร พร้อมกันนี้ทุกท่านได้รวมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและรับพรพระ ก่อนที่จะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุผู้เป็นเนื้อนาบุญซึ่งตลอดการประกอบพิธีกรรม ทุกท่านได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และรักษาระยะห่าง เพื่อความมั่นใจและปลอดภัยในสุขภาพของกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านค่ะ